สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับ ช่วงนี้ไม่ได้ลงคลิปเนาะก็คิดถึง เอฟ ซี มากเลยนะครับค่ำคืนนี้เนี่ยผมจะไปที่ท้องนานะครับ กับเพื่อนอีกสองคนนะครับพวกผมก็จะไปหาของกินตามท้องนากันนะครับ ช่วงนี้เป็นหน้านาเนาะก็ ถ่ายแล้วก็ปั่นแช่น้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็พวกผมจะลงไปที่นากันนะครับแล้วก็คอยติดตามนะครับว่า
มาถึงที่นาก็เจองูเลยดู
ของกินเนี่ยจะได้หรือไม่ได้นะครับพวกผม
อุ้ยตัวอะไรวะ
ลงมาถึงที่นาแล้วนะครับ พวกผมก็ตกใจนะครับดูนี่นะครับพวกผมก็มาเจองูนะครับ ซึ่งอยู่ตรงนี้นะครับที่เป็นที่จอดรถกันนะครับ ก็ไม่ทราบว่าเป็นงูอะไรนะครับ ดูเดี๋ยวจะ ถ่ายใกล้ๆให้ดูนะครับ เป็น งูลักษณะสีนะครับ จะเป็นสีดำๆนะครับ จะมีวงสีขาวๆอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้า เอฟ ซี คนไหนเนาะรู้หรือว่า ทราบว่าเป็นงูชื่องูอะไรนะก็เม้นมา ได้นะครับ ส่วนผมเนี่ยผมไม่ทราบเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเรื่องงูงูเนี่ยผมไม่ค่อยถนัดนะครับดู มันยังไม่รู้ตัวนะครับว่าพวกผม เห็นมันแล้วนะครับ มันยังเลื้อยไปเรื่อยๆนะครับ ดูหัวมันอยู่นี่นะครับ นี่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 ที่ผมส่องไฟตรงนี้นะ นี่ครับหัวมันนะ ตัวค่อนข้างที่จะ ยาวนะครับ เกือบเกือบเป็นวานะครับ ก็ นี่นะครับ ตอนนี้มันลงมาแล้วเนาะ รู้สึกว่ามันจะรู้ตัวแล้วนะครับ ว่าพวกผมเนี่ยกำลัง ส่องไฟไปที่มันนะครับ มันก็จะ เริ่มจะรู้ตัวนะครับ ดู พวกผมก็ดูงูได้สักพักนะครับ พวกผมก็จะไปหาของกินกันนะครับ ก็คอยติดตามนะครับ ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ
เฮ้ย
เรียบร้อย โอ้ ดู โอ้ย เหมือนงูเลย
ผมเปิดเลยก็
ไปไหนวะ นี่เรียบร้อยแล้ว
ผมเปิด
เบอร์เกอร์ นี่ ปลาช่อนครับ
ผมมาดู
โอเคน่าจะเรียบร้อยแล้วนี่
你送多没有？
โอ้ย ตัวนี้ โอ้ตัวหนึ่ง
嗯，เรียบร้อย
เรียบร้อย
โอเคคือ
นี่
我到一动。
อีกตัวนึง
ตัวน้อยตัวน้อย ตัวน้อยตัวน้อย ตัวน้อย ตัว ตัวน้อยเลย
ปลาไหลหนึ่งตัว อืม
ให้กินปลา
อืม เรียบร้อยแล้วดู
来一动。
อืม พอดีปักวัดเลย เรียบร้อยละ เรียบร้อย นี่ นี่ อืม
เออ
ครับตอนนี้นะครับผมกับเพื่อนอีกสองคนเนาะพวกผมก็จะกลับบ้านกันแล้วนะครับพวกผมก็หามาได้สักพักใหญ่เลยนะครับ
จัดไปสองดอก
ก็ได้เยอะเหมือนกันนะครับก็เป็นปลาไหลนะครับซึ่งกลางคืนเนี่ยมันจะออกมาอยู่ ตามแปลงนานะครับแล้วก็เราก็หากลางคืนแบบนี้นะครับมันง่ายเนาะ
กลับบ้านแล้ว ได้เยอะอยู่
ก็ได้คนละประมาณหนึ่งกิโลนะครับก็ต้องลาไปแล้วนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะต้องลาแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ประมาณกิโล นิด